<coughs> ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มื้อนี้ผมก็มา นำเสนอแนวทางสู่พี่สู่น้องอยู่วัดป่า ปู่บุญมีเด้อครับเด้อปู่บุญมี เพิ่นมีแนวทางให้เฮา ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้ขอเบิ่งบรรยากาศของวัดเพิ่นครับ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ <coughs> เป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักอยู่นี่ เพิ่นกำลังสิมาเฮ็ดมาสร้างวัดวัดอยู่นี่ บ่มีพระมาอยู่เพิ่นก็หัวก็ย้ายมาอยู่ใหม่เด้อครับ แนวทางตัวเลขของเรานี่ งวดนี้เราว่า ให้ไป จองรถไว้เลยเพิ่นเพิ่นว่า ปู่ปู่เราว่า เลขเรา มันสิมาตัวใดนี่ก็ ให้ เอฟ ซี คอยติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปหาปู่แล้วเด้อครับมัน
จักแล้ว
หกเก้าสองห้า
ใช่ครับปู่ ถ้าเห็นตาขาปู่เด้อครับ
อืม
นิ้วมือ
มันบ่ให้
นี่เด้อครับ เอฟ ซี เบิ่งตัวเลขของปู่ปู่บุญมีเด้อครับ
เห็นอยู่อันหนึ่งหกสี่ศูนย์อันของคุณนะเอง
เลขเพิ่น บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ
อืม
อืม
เลขปูน
โปรโมทไปโปรโมทให้มัน
อืม
เจ๋งเจ๋งเลย
ให้มันดังไปเลยอืม
ครับ
โอ้ เอาย้อนหลังก็ได้เอาย้อนหลังไปก็เจ้าเบิ่ง
ครับ
นี่เอา
เอาย้อนหลังไปให้เจ้าเบิ้งเอามาทาย
เขียนออกมันมันบ่เป็นหัวเก้าสูง
ที่มันออกว่า
ครับนี่เลขย้อนหลังงวดที่แล้วครับของปู่
ผู้เขียนเอานะ
เขาเต็มเต็มเลย เลขของปู่นี่ครับเลขย้อนหลังของเรา ตรงๆเลยครับเก้าศูนย์หก เลขของปู่ เพราะว่าผมเพิ่ง มาเฮ็ดคลิป ของงวด นี่งวดแรกครับอยู่นี่ <coughs>
เจ้าซื้อเก้าสองห้า
ก็อยากให้ เอฟ ซี เฮานี่มา ทำบุญนำกันเด้อครับกันโซกันมัน วัดเพิ่นนี่เป็นตาอยู่ครับ บรรยากาศในวัดเพิ่นชมบรรยากาศในวัด จักไก่ป่าจัก วังหันก็ ไปถ่ายบ่ทันวังหันงูใหญ่อยู่ในวัดครับเข้าในศาลาเพิ่น <coughs> มาพ้อ ช่องใหญ่ๆเพิ่นเพิ่นก็แนะนำ ให้ดีอยู่ ถือว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ช่องใหญ่เพิ่นก็ได้ งูเข้าในศาลานี่แหละครับวังหัน เข้าในศาลานี่แหละครับ เสียอย่างเดียวบ่มีเลขที่ศาลา แต่ว่าเราเอาเลขเพิ่นนั่นล่ะเอาเลขพระอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะเลขปู่เพิ่น งวดนี้ที่ผมโซ่ขึ้นตะก่อนนี่แหละครับเลขของเพิ่นของปู่ก็ได้ เพิ่นสิมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นสิสร้างศาลาศาลาบ่แล้ว ก็บ่แม่นเพิ่นมาสร้างไว้ดอกเพิ่นสิมา สานต่อ เฮ็ดศาลา ศาลาหลังบักใหญ่พู้นเด้อครับศาลาก็ได้ เพิ่นสิแล้ว เพิ่นสิมาสร้างตัวนี้ละต่อศาลากัน <coughs> ศาลาการประเรียนศาลาใหญ่ ยังขาดหลายอย่าง เป็นโครงเหล็กจนหลังคาก็มุงได้แค่ เครื่องเดียว ถ้ามันเลขเพิ่นเข้างวดนี้ก็สิบ่ แตกตึมโลดบ่ ญาติธรรมซุมเพิ่น มักเฮ็ดมักสร้างเพิ่นก็ต้อง แตกบึ้มโลดบ่มีหม้องจอดพู้นล่ะรถคันมันเลขเลาเข้างวดนี้ ครับศาลา จนสนิมกิน กินเหล็ก นี่ปู่ใหญ่ครับปู่พระประธานเพิ่น ยังพันได้แล้ว พื้นอิหยังหมู่นี้ก็พันได้แล้วยังเป็นพื้นหินอยู่เท หินเทหยังมาขึ้น ใส่ในนี้ไว้ซื่อซื่อ เรามีโชคมีหมานนำกันเราก็สิ บ่โดนดอกแล้วคันมันเลขเลาเข้านี่ก็คือเผลอเผลอ งวดเดียวก็แล้วพู้นแหล้วคันมีผู้ถูกรางวัลใหญ่ รางวัลลอตเตอรี่ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน คอยติดตามไปอีกเด้อคลิปต่อไปครับ ผมก็สิมาทำคลิปอยู่นี่ประจำนะครับ นำปู่เพิ่น คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ